นี่ก็คือ
สำรับติ่ง สวัสดีค่ะพวกเรา
สำรับ
ติ่งอยู่กับพวกเราในรายการมื้อนี้ รีแอค เออ แล้ววันนี้นะจ๊ะเรามา รีแอค เพลงใหม่ของ
We are คือเรารักกันและเพลงนี้มันเป็นเพลงคู่ของ
คู่ที่
คู่ที่ไม่มี moment ให้กูสักทีมีมา
มาหรือยังมาหรือยัง
เขามีให้แล้วแต่เขาให้มาห้าวิเข้าใจไหม
เออ
อันนั้นไม่ได้เรียกว่า moment อันนั้นเรียกว่า moment
ไม่ นี่พอเพลงชื่อว่าแอบเพื่อน
เพื่อน Hidden Love
แอบมี moment ไง
อ๋อแอบอยู่
ไม่ต้องแอบ
ต้องการเห็น
โอเค
อ่ะแอบเพื่อน Hidden Love
อย่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็เรามาฟังกัน
มาร์คปูน
ว่ามันจะเป็นยังไงอ๋อของ
มาร์คปูนอ่ะ
ใช่
ไปดูกันเลยดีกว่านะจ๊ะ feel ญี่ปุ่นยี่ใจสุด
เออดูหวาน
ไป
เชนปันจะเป็นยังไงไป
อุ้ย
พวกเขาทำมาแล้วเนาะ
ๆไม่เมื่อกี้ชมพูแล้ว
อ๋อ
โนบิตะ
โนบิปูน
โนบิปูนโนบิปูนน่ารักมาก
อะไรอ่ะได้คิดตรงนี้เหรอ
เสื้อร้อนมากสองชั้น
ทำอย่างนี้ได้ไง
ปูน
เอาใจ
อ๋อญี่ปุ่น
ไปได้ไงแอบเอาไว้ตั้งนานไม่รู้จะบอกเธอได้
ไม่ต้องแอบ
เขาดูด้วย
ได้เลยฉันเททั้งใจไม่เป็นเพื่อนแล้วได้ไหมจะเป็นแฟน
หยิบเป็น
ใจฉันมันไม่ค่อยดีเก็บอาการมาตั้งนานหลายปี มันชอบคิดไปเองรู้ไหม แต่ที่เราอยู่ด้วยกันในทุกๆวัน ก็ไม่เห็นเธอไปชอบใครที่ไหนเออรู้ว่าเธอชอบฉันใช่เปล่า Oh yeah คงจะไม่ใช่หรอกฉันน่าดูไม่ออกมันก็ยังไม่แน่ใจ
โอ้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 ลูกโอ้
สนิท
โชคดีเนาะ
ตรงนี้ไง
เขารับไว้
จะรักกันได้ไงไม่ทำอย่างนี้ได้ไง
ญี่ปุ่นใจโอ้ยน่ารักว่ะอ้าวนี่ไงมาแล้ว
ไม่ดูได้ยากจัง
ไม่ไม่ยากแต่ว่าแค่เยอะ
โอ้โห
โอ้ได้เยอะกว่าจะตังค์มินี่อีกอะ
มันคงดี
ไม่นี่ป้าสลัดปลา
เหมือนกันรักที่ฉันซ่อนมันเอาไว้ มันอยากตะโกนออกไป แต่ว่าใจไม่กล้าพอ
หวาน
เก็บเอาไว้อยู่ในใจแค่นั้น
ไม่ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่น
ลงทุนนะ
คงจะไม่ใช่หรอกฉันน่ะดูไม่ออก มันก็ยังไม่แน่ใจ
โอ้ยดูสายตา
ดูไม่ออกได้ไงลูก
ดูออกแล้วดูออกแล้ว
เรามาปุ๊บแบบว่าอยู่สยามเลยหิว
ก็แค่เพื่อนสนิท
อ๋อโอเค
กลัวฟาดเลย
ติดแค่ตรงนี้
อันนี้ ซี จี
จะรักกันได้ไง
อ๋อหิมะตกเหรอไม่ฝนตก
ทำอย่างนี้ ได้ไงเอาใจ
เฮ้ยเพลงติดหูเลย
ฉันไปได้ไงแอบเอาไว้ตั้งนานไม่รู้จะบอกเธอ
ยากอะลูกสอนหน่อย
ได้ไหมแต่ว่าตอนนี้ ไหนไหนฉันใจ ทั้งใจ
โอ้
ไม่เป็นเพื่อนแล้วได้ไหม
โหท่าเยอะมาก
แต่เพลงติดหู
จะเป็นแฟ
จริง
น
ผู้ชายซื้อขนมให้ แต่ว่าเขาซื้อมาเกิน
แปลว่าเขามีใจขอมีใจหน่อย
โอเค เขามีน้ำใจ
ไม่เป็นเพื่อนแล้วได้ไหมขอเป็นแฟน
เขามีใจ
ไม่เป็นเพื่อนเราได้ไหมขอเป็นแฟน
ต้องการเป็นร่มเดี๋ยวนี้โดเรมอนขอเป็นร่มหน่อย
ขอดู ขอดูในร่มหน่อย
คือไม่ใช่ร่มใสอะ
โอ้โหกล้องสองสามสี่ห้าหก
มีเบียร์ไฮเดรซีนไหม
มีอีกป่ะ ไม่มีแล้ว
มี
มันมันมีต่ออีกหน่อยมันลองเลื่อนดู
เฮ้ยมันมันสุดอ่ะ
ไม่มีเฉลยเหรอ
นี่
ทำไมอ่ะขอที่หนึ่งเลยเนี่ย
แค่วุ้นไปภาษาเข้าหน่อย อันนี้เลมอนใช่ไหม
ไม่ไหวแล้ว
ขอนะ
เขินเกินเป็นอย่างเงี้ย
ขอ ดูหน่อย ขอดูหน่อย
ใครจะให้ดูอะเป็นอย่างเงี้ย
คือในซี ในซีรีส์มันก็ไม่มีให้ให้ดูนิดเดียวแล้วอ่ะอันเนี้ยขอดูนิดนึงก็ไม่ได้อ่ะ
ไม่ตอนแรกร่มที่ถือมาแม่งก็ใสเลย จนปุ๊บเนี่ยเอา
คุณเลย
คุณเลย
ขุ่นเลย
เป็นสีน้ำเงินกรมท่า
ใจขุ่นเลยตอนนี้
โอเคจบไปแล้ว
กับเพลงแอบ
กับเพลงแอบเพื่อน
แอบเพื่อน
เพื่อน
ก็แอบจริง
Hidden Love
แอบจริงเพราะว่า
แอบเลยไม่ให้เห็นด้วย
เพราะว่าตัว
ไม่ได้แอบแค่เพื่อน
เนื้อเพลงอ่ะก็บอกถึงความแบบความแอบรักอ่ะ
อืม อืม
อ่า
แอบรักเธอมาตั้งนานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
แต่น่ารักอ่ะเพลงน่ารักมาก
เออ ทำอย่างเงี้ยได้
ชอบอ่ะ
ได้ไง
ไงเอาใจฉัน
feel แบบ
ติดหู
ไปได้ไงแต่ว่าเพลงของซีรีส์เรื่องนี้มีความแบบคุยกันเยอะ
อ่า
อ๋อใช่
อ่า
ก็คือการถามตอบอ่ะ
ใช่ปะเป็นแนวเออเป็นแนวแบบคุยกันอะ
อืม
สองระหว่างคู่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมรู้สึกว่าแบบว่าเหมือนเขาพูดพร้อมกันนะจริงๆแล้วอันเนี้ย
แอบทุกอย่างเลย
เขาพูดพร้อมกันเหรอ
ฉันรู้สึกว่าเขาพูดพร้อมกันเพราะแบบเหมือนเขาเขาว่ามี
เขาร้องพร้อมกันหรือเปล่า
ใช่เขาลองพร้อมกันนั่นแหละคือเหมือนเราประมาณว่าเขาอะ
วันนี้กูดูไม่บอกดูไม่เข้ากับเพื่อนอ๋อใช่ถูกต้อง
มีความรู้สึกที่มันตรงกันนึกออกปะเออแล้วเขาก็พูดพร้อมกันอะไรแบบเนี้ยคือคิดรู้สึกแบบนั้น
เออแต่ว่า ทั้งทั้งทั้งสองคนนะมีความรู้สึกเดียวกัน
ใช
เออ
คือแอบ่รัก
แอบรัก
เออก็
ก็ไม่แอบไปตอนไหน
มันรู้สึกว่าเหมือนแบบว่า
มาฟังอย่างเงี้ย ได้
รู้สึกว่าความหมายของเพลงแบบแบบ ตามความคิดของพี่นะ
อืม
เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วอยู่ดีๆก็มารู้ตัวแล้วอู้ทำอย่างนี้ได้ไงวะเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วทำให้กูรู้สึกรักได้ไงอย่างเงี้ย
ไม่ไม่คือคือคือ feel แบบ คือ feel แบบว่าแอบรักกันมาตั้งนานแล้วอะนึกออกปะ
อ่า
เออโอเคจากที่ฟังนะ
ไม่รู้ไหมทำไมถึงแอบรักเพราะว่าร้องพร้อมกันไม่ได้ยินของเพื่อนเนอะปะ
ทำไม
ก็เลยไม่รู้ว่าแอบรักต่างคนต่างแอบรัก
ก็นึกว่าเราแบบเออ
อ่า
อ่าฮะอะไรอะ
เครียดปะ
เครียด
ไม่ได้เรียกนาน
เนี่ยมันมีไหมคงจะไม่ใช่หรอกฉันน่ะดูไม่ออกหรอกมันก็ยังไม่แน่ใจเลยก็เพื่อนสนิทอะมันก็ แค่คิดตรงกันเปล่า
ก็จริงไงไงก็เลยบอกว่าเหมือนคนพูดพร้อมกันนะ
เห็นปะ
แต่รู้ตัวอีกทีก็คืออีกฝ่ายเอาหัวใจตัวเองไปแล้วอย่างเงี้ย
แบบ อ่
อืม
เนี่ยเขา
า
ใช่
บอกว่ามันจะรักกันได้ไหมล่ะก็แบบเป็นเพื่อนสนิทอะแค่
ตอนนี้
อืม
แค่แค่คิดตรงเนี้ย มันก็จะแบบเป็นมันจะเลื่อนขั้นได้หรอวะมันเป็นแฟนแฟนมันเป็น
อืม
friend zone
เลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อย
เออเลื่อนหน่อย
ก็ไม่เป็นเพื่อนเราได้ปะเป็นแฟนเลยได้ไหม
นิดนึงหมายถึงเลื่อนล่มขึ้นมาหน่อย
เออ
เออ
ก็เออก็ก็สุดท้ายเขาก็จบไปบอกว่าไม่เป็นเพื่อนแล้วได้ไหมล่ะขอเป็น
วาบิอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นแฟน
แฟนเลย
เออขอเป็นแฟนเลย
เลย
เออก็ให้มันจบจบเป็นสักที
เออในเมื่อมันรู้แล้วอะ
เออต่างคนต่างชอบกันแล้วมันไม่เป็นแฟน
เออก็คือ
แต่แป๊บนึง
แป๊บนึง
ในซีรีส์อ่ะเป็นกันตอนไหน
ไม่อันนี้ อี พี สิบสอง
ยัง
ยัง
อ๋อมีสิบสอง
สิบสองปล่อยเพลงนี้มา
อืมยังไม่ได้ดู อี พี สิบสองไง
แต่เรายังไม่ดู อี พี สองก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ย
เฮ้ย
หรือว่า
อาจจะมีการรู้ตัว
หรือว่ามีคนแอบรู้ใจตัวเอง
เกิดขึ้น
นกจะบินยัง
เพิ่งรู้เองเหรอสิบสอง
นกคือจะบินยัง
ยัง
ยังยังรักษาไม่เสร็จเนาะ
ไม่จริงๆนกแกงมาแล้วแกงนกให้มันจบจบ
กลัว
กลัว
ตุยเหรอ
ก็มันไม่ก็มันไม่เอามาให้ดูอ่ะ
กลัวคนพวกนี้น่า
แอบ
ไม่หรือว่าเขาเอาแบบไปฝากสัตวแพทย์เรียบร้อยแล้ว
กลัว อืม
แล้วคือปล่อยไว้งั้นอ่ะ
อืม
อ๋อไม่มีคอน
ไม่
ฝากฝากงั้นหมอฝากดูแลต่อพอบินได้แล้วปล่อยให้ด้วยครับ
คิด คิดในเวดีเวในเวดีวะ คิดในเวดีหน่อยว่าแบบอาจจะมาเลี้ยงไง
ไม่ซื้อคิวนกมาเท่านั้นไง
ไม่ เอออืมเป็นเวนั้นแบบได้
เป็นเวนั้นไป
รบกวน
ได้บุญได้บุญ
รบกวนปล่อยแค่นกอย่าปล่อยโมเมนต์สู่ธรรมชาติ
ให้กูดูก่อน
ต้องการเห็นก่อน
ขอเห็นก่อน
ไม่เราเห็น moment ธรรมชาติมาเยอะแล้ว
ต้องการเห็นก่อน อ่ะ
เนี่ย
อยากเห็น moment แบบไม่ธรรมชาติบ้างอยาก
อืม
คือจริงๆนะเพลงเนี้ยสื่อนะเรื่องของ
เห็นแบบจุก
moment เขาใน วี อาร์
ๆทำไม
ไม่เห็น
แอบไง
มันแอบ
<laughs> ไม่เห็น
กลัว
จริงๆอ่ะมันจริงๆอ่ะใน วี อาร์ มันไม่ได้เรียกว่าแอบเพื่อนมันแอบแฟนแต่ว่า
อืม
แอบแฟน
เราเห็นชัดๆว่าโคตรแฟน
คือจริงๆเขาอาจจะมีกล้องสี่
งั้นแปล
กี่
เออ
เขาแบบ
ว่า
โมง
งั้นแปลว่านี่คือแบบว่าเตรียมเอาคำว่าเพื่อนไปแอบแล้วแล้วเอาคำว่าแฟนขึ้นมาโชว์แทนเนี่ย
เออขอร้องได้โปรดทำแบบนั้นหน่อย
ก็เลยแอบเพื่อน
เออเราฟังแล้วเป็นไงบ้างก็เป็นเพลงที่ติดหูเมโลดี้ก็แบบว่าสนุกสนาน
ใช่น่ารักดีใช่
อ๋อน่า
อะไรอย่าง
ใช่
รักนะ
นี้แบบว่าน่ารัก
รู้สึก
เอ็ม วี ก็ทำออกมาดี
รู้สึกว่าเสียงเสียงน้องปูนแบบดีอ่ะอืมคิดที่แบบ
เป็น
ใช
เขามีความแบบเสียงเท่แต่หวานอ่ะ
่
เออเขามีความ
อืม
อืมมีความเสียง
หวาน
แล้วแบบ
หวาน
อันนี้นี่เพิ่งเคยได้ยินเสียงมาร์ค
มาร์คเสียงมาร์คเสียง
แต่มา
เออใช่
ละมุน
ก็เสียง
เพิ่งเคยได้ยิน
เออ
โอเคนะหมาย
เหมือนกัน
เออเสียง
ถึงว่าเราไม่เคยฟังเขาร้อง
มีความละมุน
ใช่
เพลง
อยู่นะ
อืมมีฮอร์โมน
จริงๆแล้ว
เขาอาจจริงๆเขาอาจจะเคยร้องเพลงแต่ว่าเราไม่เคยฟัง
เพราะว่า เออเพราะแต่เพราะว่าแบบว่าถ้าเป็นเสียงของปูนอ่ะก็จะได้ยินตาม
ใช่ใช่
TikTok อะไรแบบนี้เพราะน้องชอบเล่น
อ๋อใช่ใช่
อ่าใช่น้องชอบ
กีตาร์อะไร
ใช่ใช่
เลยน้องร้องเพลงแล้วโหหล่อมาก
อืม แต่เข้ากันได้ดีนะเคมีเคใจเนาะ
เนาะ
เอ้า
เอา แก
เออ
แฟน
อ๋อเป็นแฟนกันแล้ว
เออ
ไม่ใช่อยากเป็นเพื่อนอยู่
อ๋อ เป็นเพื่อนอย่าง
ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึงเชนปัน
อ๋
หมายถึงมาร์คปูนนะคะ
อ
กำลังเครียด
กูเป็นสาววายทำไมอ่ะ
ถูกต้องค่ะ
เออ
โอเคค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะฝากด้วย
โอเค ด้วยนะครับเพลงแอบเพื่อนนะคะ Hidden Love นะครับของ We Are คือเรารักกันนะครับของ
Hidden Love นะฮะ ใช
ฟังได้ทีู่
มาร์คป่ นฟังได้ที่ จี เอ็ม เอ็ม Record นะครับ
เจ เอ็ม ทีวี Record นะฮะ โอเค
อ่าโอเค
อ่าก็นั่นแหละค่ะไปฟังกันนะมันน่ารักมากจริงแล้วมีก็
แล้วก็
อืม
น่ารักด้วย
เต้นด้วย
เอ้ยเดี๋ยวไปเต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฝึกเต้น
อะไรนะ
ยังไงนะเดินข้าง
เดี๋ยวพี่ เจอ
นั่นเนี่ย
นี้
เจอเจอ
อันนี้
ได้ไง
เจอ
ได้ไงอะไรใช่
ไม่เราเต้นได้แค่นี้ เพราะเราปวดฉี่
ยัง
ไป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 
ยังไม่หยุด
ต้องโดนลูกด่า
โอเคค่ะ วันนี้สำหรับติ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ถ้าใคร
เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งมื้อหน้าสำหรับติ่งจะเสิร์ฟก็รอติดตามชมนะจ๊ะ วันนี้ บ๊ายบาย